ขับเร็วชนคนตาย แต่ศาลบอกไม่ประมาท แบบนี้ได้เหรอ มาดูคำพิพากษาฎีกาที่ สี่แปดแปดสาม ทศสองห้าห้าสาม กันครับ เรื่องมีอยู่ว่า คนขับรถบรรทุกขับรถมาด้วยความเร็วสูงจริงครับ แต่เขาขับมาในเลนของตัวเองถูกต้องทุกอย่าง ทันใดนั้นก็มีรถอีกคันที่จอดอยู่ไหล่ทางด้านซ้าย เกิดเสียการทรงตัว แล้วหมุนคว้างเข้ามาในเลนของรถบรรทุกทันที ที่สำคัญคือมันเกิดขึ้นในระยะกระชั้นชิดมากๆ แน่นอนว่าคนขับรถบรรทุกหลบไม่ทันครับ เกิดการชนอย่างรุนแรง และน่าเศร้าคือมีผู้เสียชีวิต คำถามคือ การที่คนขับรถบรรทุกขับมาเร็ว ถือเป็นความประมาทที่ทำให้เขาต้องรับผิดหรือไม่ ศาลฎีกาตัดสินว่า ไม่ผิดฐานกระทำโดยประมาทครับ ศาลมองว่าต้นเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุครั้งนี้ คือการที่รถอีกคันเสียหลัก และพุ่งเข้ามาขวางในระยะกระชั้นชิด ในภาวะฉุกเฉินและกระทันหันแบบนั้น ต่อให้ขับมาด้วยความเร็วปกติ ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะหลบหลีกได้ทัน ดังนั้น ความเร็วของรถบรรทุกจึงไม่ใช่สาเหตุโดยตรงที่ทำให้เกิดการชนและมีผู้เสียชีวิตครับ เคสนี้เป็นอุทาหรณ์ที่ชัดเจนมากว่า บางครั้งอุบัติเหตุก็เกิดจากเหตุสุดวิสัยที่เราควบคุมไม่ได้จริง ๆ คุณเคยเจอประสบการณ์โดนรถคันอื่นปาดหน้ากระชั้นชิดไหมครับ ตอนนั้นรู้สึกยังไง แล้วแก้ปัญหายังไง คอมเมนต์มาแชร์กันครับ